สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้ให้ไปก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านด้วยนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับสามารถเปิดบ้านถล่มเอาชนะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลต่อหรือว่าสกอร์สูงคู่นี้ก็กินกันเต็มๆไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากกันเพื่อนให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเจ้าบ้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลทีมอันดับที่สามของตารางจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลอย่างไบรตันนะครับทีมอันดับที่หกของตารางคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศนะครับก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลได้เปรียบครึ่งช่วงตัวนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่อาจจะตัดสิน top four ก็ว่าได้นะครับซึ่งคำตอบก็จะอยู่ ในเกมนี้แหละครับผมคู่นี้เคยเจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่ชนะได้หนึ่งนะครับและเสมอกันสองและเป็นไบรตันนะครับที่ชนะได้สองเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลก็ต้องบอกว่าฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงาน ได้ดีมาในระดับหนึ่งนะครับจากห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับเพิ่งบุกไปเสมอกับลีดยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองในลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับจากห้าเกมหลังสุดของพวกเขาเป็นการชนะสามและแพ้สองนะครับนัดล่าสุดนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยครับสามารถบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ในลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานัดนี้นะครับจะเป็นอีกเกมที่สูสีกันก็ว่าได้นะครับแต่วันนี้สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับจะต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อรักษา โซนแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ต้องบอกว่าทีมในโซนนี้นะครับที่ลุ้นพื้นที่ไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้ามีแต้มไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับวันนี้ผมมองว่า ด้วยเปรียบเทียบศักยภาพ ฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาผมมองว่าวันนี้ ทีมเจ้าบ้านอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับจะไม่พลาดสามแต้มอย่างแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆช่วยเชียร์สาลิกาดงนิวคาสเซิลได้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับจัดไปได้เลยครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับมาแน่นอนสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok และผมจะมีการไลฟ์สดนะครับผ่านช่องทาง TikTok ในเวลา สิบเก้านาฬิกานำแนวทางและบทวิเคราะห์มาฝากกันเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ